ตัวกระเปี๊ยกนึง อายุไม่น่าถึง10 ขวบ
เชี่ยนักเรียนหญิงด้วยพี่
เออ นักเรียนเข้าไปซื้อพอดี มีนักเรียนเข้าไปซื้อ
สารวัตรหัวหน้าทีม
ตัวไหนออกใหม่เนาะ
นี่ที่ขายยอดวันเท่าไหร่จ๊ะ เท่าไหร่นะ หมื่นนิดนิดใช่ไหม
หมื่นนิดนิด
หมื่นนิดนิด
นะ250ท่านผู้การจ๋อดูดิเนี่ย
ขออนุญาต น้องบอกไม่ได้ขายนักศึกษานะดูจากกล้องวงจรปิดนะ มา ดู มานำเสนอให้ท่านรัฐมนตรี เห็นตัวก็เปียกเดียวเองนี่
เด็กๆมาซื้อเนี่ย
เด็กเนี่ย
เด็กทั้งนั้นเลย
ผู้หญิงในกล้องนี่เราไหม ใช่ไหมครับ
โอ้นี่เยอะเลย
ในนี้มีเขียนว่ามีนิโคตินด้วยนะ
อ๋อ ในนี้บอกมีนิโคตินก็แจ้งแล้วเนี่ยนะมีนิโคติน
นั่นเป็นแคสเก็ตห้อยคอเด็ก
น่าห่วงใยนะเนี่ยน่าห่วงใยเยาวชนนะเนี่ย นิโคติน
ถึงเหมืองขุดบิตคอยนี่หว่า โอ้เยอะเลย
โอ้โห เดี๋ยวไปเดี๋ยวให้ชี้ก่อนชี้ก่อน ไปก่อนไปก่อนลงไปเลย ไปลุกไปนึง ชี้หน่อย
โอ้ฝั่งนี้เพียบเลยครับ
เยอะถ่ายรูปพี่หน่อย
ทั้งหมดทั้งวันนี้ 15 จุด เราตรวจค้นไปแล้ว 7 จุดจับไปแล้วนะคะ และกำลังจะตรวจค้นอีกตอนนี้ 8 จุด จับไปแล้ว 7 จุด วันนี้ทั้งหมด 15 จุดนะคะ เดี๋ยวให้ท่านธีรเดชทางพระสุธีได้คุยว่าเป็นยังไง ส่วนทางสคบจะคุยเรื่องกฎหมายให้ฟังกฎหมายอยู่นะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันสอดส่อง เรามีสคบ 11